ID ป้ายม่วงสายฟรีดอง ruby 9,999 ruby ไปพิชิตลีกตำนาน ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปการผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจเติมก็สามารถไปอุดหนุนกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป ID ป้ายม่วงสายฟรีดอง ruby 9,999 รูบี้ไปพิชิตลีกตำนานนั่นเอง ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 8 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมผมก็ได้ทำการเข้าไปใน PVP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมซึ่ง PVP รอบก่อนหน้านี้เป็น PVP หมุนเวียนธาตุน้ำ ID นี้ของผมมีตัวของโพไซดอนนะผมก็เลยทำให้หลีกก้าวกระโดดนิดนึง แล้วก็ช่วงเวลาที่ผมได้มาเล่นใน ID นี้นะผมก็เป็นช่วงวันเสาร์ตอนที่แบบจะปิดลีกเลยนะผมก็แบบเฉียดๆที่แบบจะปิดลีกเลยนะผมก็อีกนิดเดียวก็จะปิดลีกแล้วนะผมผมเสีย ruby ไปกับการซื้อขนนกในการไต่ลีกอีก 20 ruby นะผมก็ ruby ติดลบไปอีก 20 แต่ว่าได้ ruby เพิ่มขึ้นจากการดันลีกด้วยนะผมก็เลยทำให้ ruby ตอนนี้ของผมอยู่ที่ 1,190 ruby นั่นเอง ลดลงมานิดนึงนะผมแต่ว่าก็ได้ ruby จากการปิดลีก PVP ในสัปดาห์นี้เกือบ 120 ruby นะผมแต่ว่ามันอาจจะพลาดจังหวะหนึ่งนะผมทำให้ผมได้แค่ 100 ruby นะผมสำหรับในสัปดาห์นี้นะผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมสำหรับ ID นี้ก็ถือว่าเก็บมาทีละนิดเดี๋ยวก็น่าจะถึง 9,999 ruby แน่นอนนะผมแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ถึง 2,000 บี้เลยนะผมก็น่าจะเก็บอีกยาวนานเลยนะผมสำหรับ ID นี้เดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรนเจอร์ในเดือนนี้ละกันผมเพราะว่าเห็นหลายคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆผมว่าตัวเรนเจอร์ในเดือนนี้เก่งหรือเปล่าผมอันนี้คือผมบอกตรงๆเลยนะผมไม่ได้อวยตัวเกมเลย ผมบอกจากใจจริงเลยว่าตัวแสงมืดในเดือนนี้เนี่ยผมว่าการใช้งานในลีกเริ่มต้นมันถือว่าใช้งานได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นในลีกระดับสูงนิดนึง ผมว่าการใช้งานมันอาจจะต้องพึ่งพาทีมเล็กน้อยผมเอาตรงๆคือถ้าใครที่ไม่ค่อยมีเรนเจอร์ตัวเก่งๆในทีม ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยแบกทีมได้ค่อนข้างที่เยอะนะผมจากการที่ผมได้ไปลองทดสอบมาแล้วนะผมแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปรีวิวไว้นะผมสำหรับเจ้าตัวของมูลนักปั่นนะผมตัวนี้คือผมลองไปทดสอบมาแล้วแหละ ได้รับ buff มาถึง 2 ครั้งกันเลย ไม่ว่าจะเป็น buff ระยะ skill หรือว่า buff damage นะผมแต่ถ้าให้ผมพูดจากใจจริงนะผมผมว่ามันอาจจะ buff ผิดจุดนิดนึง คือถ้าเรนเจอร์ตัวนี้ buff เป็นจุดยืนมา มันจะเป็นตัวที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวเลยนะผมตัวนี้ข้อเสียหลักๆ คือเป็นตัวที่เปราะบาง แล้วก็ยืนใกล้มากๆนะผมใครที่เจอก็คงจะรู้นะผมว่าตัวนี้ มันยืนใกล้จริงๆ แล้วก็การใช้งานมันแทบจะแบบเป็นไปได้ยากมากๆสำหรับคนที่ไม่มีเกียร์นะผมอ่ะอันนี้คือจากใจจริงผมเลย ผมไปลองทดสอบ ID ที่มีเกียร์ด้วย แล้วก็ ID ที่แบบไม่มีเกียร์นะผมรู้สึกว่า ID ที่ใช้เกียร์ฟรีมันใช้งานลำบากมากๆ มันเหมือนแบบปล่อย Ranger ออกมาแล้วก็มาตายฟรีๆเลยนะผมไม่อยากให้คนดูแบบเปิดในเดือนนี้ แล้วก็ไม่อยากให้ปั้น max ด้วยนะผมถ้าจะปั้น max เป็นตัวแรกของทีมผมว่าต้องคิดหนักนิดนึงแหละสำหรับ Ranger ตัวนี้ แล้วก็การใช้งานนะผมถ้าเป็นตัวอื่นๆที่เป็นตัวธาตุน้ำนะผมอย่างเช่นตัวแกะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะผมอ่ะ ผมว่าการใช้งานตัวแกะกับตัวของชิชิมันแอบจะดูดีกว่าแสงมืดในเดือนนี้นิดนึง เพราะว่าในเรื่องของการปั้น max นมมันใช้แค่กบ ultra ซึ่งกบ ultra หลายๆ คนนมเก็บสะสมมานาน แล้วก็อยากจะใช้นมผมก็แนะนำอยู่ถ้าอยากจะปั้นนมสำหรับตัวของแกะ อันนี้คือผมแนะนำเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นตำแหน่งตัวชนใกล้ที่นานๆทีจะเข้ามานมแล้วก็เป็นตัวที่ปั้นได้ง่ายมากๆ แล้วก็หาได้แทบจะทุกเดือนเลยนะผมถ้าใครที่เปิดได้นะผมอ่ะถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่อยากจะได้ตัวชนเก่งๆนะผมอ่ะถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมตัวนี้คือมันมี skill ในการ buff heal ต่อเนื่องด้วยนะผมก็ถือว่าเป็นตัว support ให้ทีมได้ด้วย ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มมากๆเลยนะผมอีกหนึ่งตัวเลยอ่ะสำหรับใครที่อยากจะปั้น max ตัวของแกะ อันนี้ผมแนะนำเลย แต่ว่าตัวของชิชิผมอยากให้มองข้ามไปก่อน เนื่องจากว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะใช้งานไม่ค่อยครอบคลุมนะผมแล้วก็ตัวของชิชิคือนานๆทีจะทำมาเป็น Ranger แบบนี้ด้วยนะผมการใช้งานเลยแบบถดถอยนิดนึง แต่ว่าถ้าเปิดในร่าง ultra ได้นะผมแล้วก็อยากจะใช้งานผมก็แนะนำว่าการใช้งานก็ถือว่าโอเคแหละนะผมอ่ะแล้วก็สำหรับตัวของมูในเดือนนี้ผมขอย้ำอีกครั้งแล้วกันว่าใครที่เปิดได้ใช้เพียงแค่เลเวล140 ก็พอแล้ว เพราะว่า skill ไม่ได้มีการเอาไปคูณเลเวลแต่อย่างใดนะผมก็คือใช้แค่เลเวลนี้ก็พอแล้วความเปราะบางพอๆกันเลย ไม่ว่าจะเป็นร่าง max หรือว่าร่างเลเวล140นะผมคือประมาณกันเลย คือโดน damage ทีนึงก็หายเหมือนกัน แล้วก็ damage ผมตอนที่กักขังฟองสบู่อันนี้จากการที่ผมไปลองตีทีมที่มีมูลผมอ่ะก็ประมาณ 10 ทีม ผมชนะ 10 ทีมหมดเลยนะผมคือเอาตรงๆ คือตัวมูลมันใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะผมเป็นกลุ่มความสามารถที่สร้างความปั่นป่วนได้คล้ายๆกับตัวของเจมม่วงนะผมแต่ถ้าให้เทียบกับความสามารถณปัจจุบันนี้ที่เป็น combo ความสามารถที่เป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วย หรือว่าหยุดเวลา 5 วิหรือจะเป็นตัวหนืดกับเพิ่มแร่ 1,000 หน่วย หรือว่าจะเป็นตัดแร่นะผมอ่ะก็ตาม ผมว่า ไอ้พวกแบบตัวหนืดกับตัดแร่มันแลดูแบบ มีกิมมิคมากกว่าความสามารถแบบนี้นะผมอ่ะก็คือเอาตรงๆคือการใช้งานตัวของมูนผมถ้ามันมีความสามารถที่เป็นตัดแร่หรือไม่ตัวหนืดเข้ามา ผมว่าการใช้งานมันจะใช้งานดีกว่านี้นะผมตัวนี้คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าอาจจะยังไม่เก่งพอที่แบบมือใหม่ จำเป็นต้องเปิดหาแล้วก็ใช้กันทุกทีมนะผมอันนี้คือผมบอกจากใจจริงเลย แต่ถามว่าลีกสูงๆทำไมถึงนำมาใช้กันนะผมอันนี้คือเขามี Ranger ดีแล้วก็เกียร์ดีนั่นเองก็เลยทำให้การใช้งานจากตัวที่แบบใช้งานได้ครึ่งๆกลางๆนะผมกลับมาใช้งานได้เทพอีกครั้งนะผมอ่ะถ้ายกตัวอย่างตัวที่ใช้งานแทบจะไม่ดีณปัจจุบันนี้นะผมเอาตรงๆคือผมยกตัวอย่างเช่นโคลโบมหาศึกคนชนเทพละกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวของอาดัมตัวของโพไซดอน หรือจะเป็นตัวของชากะตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์นะผมการใช้งานคืออยู่ในระดับลีกล่างๆหมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นID ระดับลีกตำนานเขาไปเล่นกันอาจจะยกระดับทีมได้ค่อนข้างที่เยอะมากๆ เนื่องจากมีเกียร์นะผมอ่ะถ้าเป็น ID เราไม่มีเกียร์การใช้งานมันอาจจะถดถอยนิดนึงนั่นเอง อันนี้ก็แล้วแต่เกียร์ของคนดูด้วยนะผมใครที่มีเกียร์ดีก็เปิดตามล่าได้ ผมไม่ได้แบบ ไม่ได้บอกว่าไม่จำเป็นต้องเปิดนะผมอ่ะมันแล้วแต่ ID ด้วยว่า ID นั้นเราต้องการตัวแบบนี้หรือเปล่านะผมอันนี้ก็ให้ไปดูกันอีกทีละกันว่าเราต้องการตัว Ranger แบบนี้หรือเปล่านะผมถ้าไม่ต้องการคือข้ามเลย แต่ถ้าต้องการคือเปิดตามล่าได้เลยนะผมอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับการพูดคุยเกี่ยวกับโคลโบในเดือนนี้นะผมว่า ใครอยากใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะผมไม่ห้ามนะผมสำหรับตัว Ranger ในเดือนนี้ ส่วนตัวผมก็เปิดตามล่าอยู่แต่ว่าเปิดไม่ออกนั่นเอง แล้วก็ผมลองเปิดในตู้เพิ่มโอกาสด้วยผมว่ามัน rate การออกมันก็ออกยากผมแล้วก็ Ranger ไม่เก่งด้วยผมก็เลยอาจจะไม่เปิดตามล่าแล้ว แล้วก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาด้วยว่าโคลโบในเดือนหน้าผมอาจจะเก่งมากๆผมแล้วก็เป็นโคลโบที่หลายๆคนอาจจะรู้จักผมผมคาดว่าน่าจะเป็นโคลโบเรื่องใหม่แหละเพราะว่า แพทย์หลังๆของตัวเกมมานี้ผมรู้สึกว่าเขาจะนำโคลโบที่แบบเป็นอนิเมะที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ผมอย่างเช่นฟรีเลนก็เพิ่งเปิดตัวใหม่ผมแล้วก็บูมขึ้นมาแล้วก็มีกระแสขึ้นมาผมอ่ะถ้าทำแบบนี้ผมว่าโอกาสมาค่อนข้างเยอะมากๆเพราะว่าอนิเมะส่วนใหญ่แล้วผมที่เปิดใหม่ผมไม่รู้ว่าจะดังหรือไม่ดังผมแต่ถ้าเราสามารถดึงได้ในช่วงแรกๆผมมันจะเป็นการ save แบบตัวเกมได้เยอะมากๆผมเพราะว่าช่วงแรกๆที่เปิดตัวผมค่ามันอาจจะไม่ค่อยสูงผมแต่ว่าถ้าพอมันเปิดตัวไประยะหนึ่งแล้วก็มันบูมมาปุ๊บคือค่าลิขสิทธิ์นะผมมันอาจจะแพงมากๆแล้วก็อาจจะดึงมาไม่ได้นั่นเองนะผมอันนี้ก็รอดูกันอีกทีแล้วกันว่าตัวเกมจะเอาโคลโบเรื่องไหนมานะผมตอนนี้ผมก็มีในใจแล้วแหละว่าจะเป็นโคลโบเรื่องอะไรบ้างนะผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็ติดตามอนิเมะอยู่นะผมแล้วก็น่าจะเป็นเจ้าเก่าแหละเท่าที่ผมดูมานะผมน่าจะเป็นเจ้าเก่าแล้วก็ค่ายเดิมที่เคยมา collab กับเกม LINE Rangers นะผมไม่น่าจะหนีพ้นไปจากนี้แล้วนะผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าตัวเกมจะเอาเป็นโคลโบเรื่องอะไรมานะผมอันนี้เราค่อยมาพูดกันตอนท้ายๆเดือนละกันนะผมเพราะตอนนี้ก็เหลืออีกยาวเลยนะผมกว่าที่แบบโคลโบจะมานะผมเหลือเวลาอีกเยอะเลยกว่าที่โคลโบจะมาเพราะว่าโคลโบนะผมมักจะมาในวันช่วงท้ายๆนะผมแล้วก็ spoil โคลโบก็น่าจะมาประมาณอาทิตย์ท้ายๆสำหรับเดือนนี้นะผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีละกัน ส่วนแสงมืดเก่าผมอันนี้ผมขอมาแก้ไขอีกทีนึงผมเพราะว่าคลิปก่อนๆอันนี้ผมได้พูดไปว่าแสงมืดเก่าจะมาในเดือนนี้ผมอันนี้คือผมจำผิด อ่ะสำหรับแสงมืดเก่ามันจะมาในเดือนแบบ เดือนกันยายน น่าจะประมาณนี้ผมน่าจะมาตอนครบรอบผมถ้าจะไม่ผิดน่าจะมาตอนครบรอบ 10.5 ปีแล้วก็น่าจะทำเป็นตัวแสงมืดใหม่ผมแล้วก็น่าจะมาในธีมด้วยแล้วก็น่าจะมาตู้เป็นแสงมืดเก่าด้วยผมอันนี้คือน่าจะฟันธงแล้วผมเพราะว่าแพนตัวเกมเดือนก่อนหรือว่าปีก่อนผมมันเป็นแบบนี้ผมอันนี้คือผมต้องขออภัยคนดูล่วงหน้าไว้ก่อนละกันที่ผมให้ข้อมูลผิดพลาดไปผมบางคนก็อาจจะจำสลับกันผมเหมือนผมก็ได้ผมอันนี้ผมต้องขออภัยคนดูล่วงหน้าไว้จริงๆแต่ว่า ถ้าเป็นโคลาโบใหม่อันนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอามาในครบรอบ10ปีอีกหรือเปล่าผม 10.5 ปีที่จะมาผมไม่รู้ว่าเขาจะเอามาอีกหรือเปล่าหรือว่ามันพิเศษแค่รอบของ10ปีเท่านั้นผมเพราะว่ารอบของ10ปีคือเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆผมเอาโคลาโบมิกุกลับมาแบบนี้คือผมแบบโอ้โหผมไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันผมว่าจะมาโคลาโบแบบ3เดือนติดผมอันนี้คือ พิเศษจริงๆผมไม่รู้ว่าตอน 10.5 ปีเขาจะทำมาอีกหรือเปล่าผมแต่ว่าผมคาดว่าน่าจะทำมาแค่แสงมืดผมแล้วก็กิจกรรมครบรอบ 10.5 ปีก็น่าจะมีอะไรแจกค่อนข้างที่เยอะสำหรับกบ9ดาวอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีแล้วกันว่าเขาจะแจกหรือเปล่าเพราะว่าเขาแจกในเดือนนี้แล้วผมที่ผมเข้าใจผิดว่าเป็นเดือนครบรอบผมอันนี้คือผมคือสงสัยเหมือนกันว่าทำไมเดือนนี้ได้กบ9ดาวแบบฟรีๆนะผมแต่ก็เป็นแบบ กำไรละกันสำหรับสายฟรีนะผมถือว่าคุ้มมากๆผมในเดือนนี้แล้วก็มาอัปเดต ruby ให้ผมหน่อยละกันผมว่าหลายๆคนผมจบลีกอะไรแล้วก็ได้ ruby เท่าไหร่กันบ้างผมแล้วก็ตอนนี้ได้ ruby กี่ ruby กันแล้วผมซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมีคนแตะถึง 10,000 ruby แล้วผมผมว่าน่าจะมีแล้วแหละสำหรับ 10,000 ruby นะผมก็สามารถมาขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมผมก็ตีกิวไปประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปดอง ruby ซีรีส์นี้ก็ไว้ประมาณนี้กันผมสำหรับ ID ป้ายม่วง ID นี้นะผมก็ อนาคตก็รอติดตามกันได้ว่า ID นี้จะไปสุดถึงลีกไหนแล้วก็ ID นี้จะโดนแบนระหว่างทางหรือเปล่านะผมก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีละกันเพราะว่า ID สายฟรีป้ายม่วงแบบนี้นะผมหาได้ยากแล้วก็กว่าจะทำได้มันกินระยะเวลานานนะผมแล้วก็ถ้าโดนแบนมาปุ๊บผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเลยนะผมสำหรับ ID นี้ก็รอติดตามกันได้ว่าจะเป็นยังไงสำหรับ ID นี้นะผม ส่วนใครที่สนใจเติมแพ็กเกจ Ruby หรือว่าแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers นะผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่เป็นสาย iOS นะผมไม่ควรพลาดเลยก็สามารถไปเติมมาได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย rate ราคาประหยัดมากๆนะผมก็สามารถทักแชทเข้าไปสอบถามแล้วก็ไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยนะผมลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ